สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยีนตามเคยนะคะ กับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ มาดูแนวทางวันที่ห้าแนวทางออกอะไรนะวันที่ห้าเดือนสองหกสี่นะคะ เด่นเม็ดเดียวนะคะสามนะคะ ถ้าใครเอาไปรูดก็น่าจะโอเคนะคะ เพราะว่ายีนเจาะให้มาถึงสามหกเนาะสามเจ็ดไม่มีนะคะสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ แนวทางออกเจ็ดสามนะคะ พี่ๆน้องๆ ตัวเดียวก็น่าจะเอาไปรูดกันก็น่าจะโอเคนะคะเนาะยังมาอยู่นะคะ ตัวเด่นยังไม่หลุดนะคะ ตัวเด่นก็ถือว่ามาอยู่นะคะ เม็ดเดียวจริงๆค่ะเม็ดเดียวอีกแล้วค่ะ ยังไงก็มาตามต่อนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ตามต่อเนาะวันที่หกพี่นะคะ ตามต่อเนาะมาชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ กับการคำนวณสูตรของยีนเนาะตามต่อนะคะวันที่หกนี่ยีนก็ได้เขียนไว้แล้วเนาะวันที่หกนะคะ เดือนสองสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะวันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเนาะตัวเด่นนะคะสำหรับเม็ดเดียวเนาะเม็ดเดียวจริงๆนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็รูดได้นะคะ เด่นตัวเดียวเนาะเม็ดเดียว ทางที่ดีวิ่งลูดเลยนะคะ เพราะว่ายีนให้ตัวเดียวจริงๆ วันนี้ก็ได้เด่นห้ามานะคะ วิ่งลูด วิ่งลูดได้วิ่งเลยนะคะ ยีนก็จะเจาะให้เท่าเดิมนะคะ เพราะว่าเจาะแบบเน้นๆเนาะบางทีก็จับถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะยีนก็จะเจาะให้นะคะสำหรับเด่นห้าเนาะเด่นห้าก็จะมีห้าหนึ่งนะคะห้าสองห้าสามยีนก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะคะ ยังไม่เปลี่ยนสูตรนะคะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนไปมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเนาะก็ทุกอย่างทุกแนวก็ต้องไปกลับนะคะ ทุกอย่างก็ต้องไปกลับนะคะ เด่นตัวเดียวก็วิ่งลูดเอากันนะคะห้าหกนะคะห้าเจ็ดห้าแปดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดใส่กระดาษไว้หรือแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ อันนี้ยีนชอบนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะชอบแบบยีนก็ได้เนาะก็ชม ก็พิจารณาดูนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยีนเนาะ ก็สำหรับเพื่อนเก่า เอฟ ซี เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ